ตอนเช้าหมอแพรกินอีหยังคำตอบนั่นก็คือกาแฟค่ะ กาแฟนี่คือกาแฟดำ กาแฟดำยี่ห้อใดก็ได้นะ ส่วนตัวหมอแพรก็กินยี่ห้อนี้แหละอย่ามาถาม <laughs> ซื้อตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ เพื่อเพิ่มการเผาผลาญเพื่อเพิ่มความสดชื่นให้สมองนี่แหละค่ะให้มันตื่นนะบอกง่ายๆซะ ซึ่งไม่ผิดนะในทางการแพทย์กับว่าบ่ผิด แต่ว่ามันต้องกินน้ำเข้าไปหลายๆจักหน่อยเพราะมันสิปวดเหี่ยวบ่พอค่ะ หมอแพทย์จะใส่ซิงนี่ เอ็ม ซี ที ค่ะ เอ็ม ซี ที Oil เนี่ย สกัดมาจากบักพร้าวบักพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ทุกคนกินกันเนี่ยนะ ไขมันกะทิมันเนี่ยนะร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะมีกรดไขมันสายยาวครึ่งหนึ่งกรดไขมันสายกลางครึ่งหนึ่งร่างกายมนุษย์ต้องการกรดไขมันสายกลางของมะพร้าวไปเฮ็ดอีหยังหัวไปเป็นพลังงานให้ร่างกาย ถ้าเกิดว่ากินไปปั๊บนะ ตัวนี้ เอ็ม ซี ที มันจะบ่สะสมมันจะออกไปใส่เป็นพลังงานทันที นั่นหมายความว่าถ้าเจ้ากินสิ่งนี้แล้วไปออกกำลังกายมันจะดีมากๆเลย มันจะมีแฮงมันจะมีกำลังและมีประสิทธิภาพในการออกกำลังกายมากขึ้น อันนี้คือที่หนึ่งอันที่สองส่วนโตคือบ่ได้ออกกำลังกาย แต่กินเพื่อคุมความหิวค่ะ ถ้ากินไขมัน เอ็ม ซี ที หมอแพทย์จะรู้สึกว่าหมอแพทย์กินบ่บ่หิวบ่หอดบ่หิวแบบตะบะแตกก็คือว่ามันพออดพอทนได้จังซี่ค่ะ ซึ่งหมอแพทย์ก็เอาไว้ถ้ากินบางมื้อบ่ได้กินข้าวเช้าก็คือกินแค่นี้ก็จบเลย แล้วก็สามารถเพิ่มไขมันดีในร่างกาย ลดไขมันเลวในร่างกายได้ในบางคน
คันผู้ใดอยากได้ซองเทาไขมันดี เอ็ม ซี ที ซองเดียวกับที่หมอแพรกิน ให้พิมพ์คำว่าไขมันดีลงมาใต้คอมเมนต์